ค่ะ อันนี้เราก็กำลังเข้ามาชมวังเขมรินทร์นะคะ อันนี้เราก็ผ่านเป็นรูปปั้น อันนี้เป็น
แต่ทุกวันนี้
รูปปั้นพระศรีหนุ
ก็คือ
นะคะ
คือเป็นเหมือนกัน
เป็นรูปปั้น
แต่ที่จริงฮินดูนี่ก็คือ
อันนี้เขาเรียกว่า
พระศรีหนุ
ศาสนาพุทธนะแต่ว่าพระนับถือ
ครับ ประมาณ
พระศิวะไม่ใช่
90 90%
อันนี้เขาเรียกเทวดาเทวดา
อันนี้เทวดา
คนเขมรเรียกเทวดา
เทวดา
พระศิวะ
อันนี้เป็น
พุทธนะเพราะว่าเขาผ่านช่วงสงครามเย็นมาเนาะ
พระศิวะ
ครับ
คล้ายๆยักษ์อ่ะ
พระศิวะ
เหมือนยักษ์อ่ะ
ก็ศาสนาเริ่มจะหายไปช่วงหนึ่ง
หาไปชนแท้
ป้าจะถามภาษาไทยเขาเยอะเขาไม่ขนาดลึกซึ้งขนาดนั้น
หายไปช่วงหนึ่งคือหายไประยะหนึ่ง
ครับ
หายไปช่วงหนึ่งนะ แล้วเพิ่งมานี่คือศาสนาใหม่นะ
อันนี้อะไรนะพิษณุอ่ะ
อันนี้เป็นศิวะนะครับ
พระศิวะ
พระ
ศิวะ
ทำไม
ศิวะ
แล้วก็
มือ
วิษณุ
ขาด
อันนี้สมัยเขมร แดง
เขมรแดงโอเค
เป็นพระศิวะ
มาเพาะของอยู่ที่นี่นะครับก็ทำลาย
สมัยเขมร
อ๋อทำลายศาสนา
ครับศาสนา
แดง
เขมรแดงปกครอง
โอ้ไม่
ก็
ครับนะครับเพราะเขมรแดงนะครับ เป็นคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์เขมรแดงคือคอมมิวนิสต์ก็เลยทำลายก็ตัดแขนตัด
คอมมิวนิสต์
ครับตัดแล้วครับ
อะไรออกไป
ตัดแขน
ตัดศีล
ตัดหัว
ตัดเสียง
ตัดศีลครับครับ
ตัดคอตัดเสียง
อันนี้เป็นบางสร้างนานกัน
อันนี้วันนี้ มีอายุนะครับตั้งอยู่ที่นี่นะครับประมาณ600กว่าปีแต่มี
600 กว่าปีวังนี้อยู่ 600กว่าปี
อายุ มีชื่อว่าพระบรมราชวังจตุมุขมงคล
จตุมุขมงคลพระบรม
ครับ
จตุมุขมงคล
มหาราชวังจตุมุขมงคลนะครับที่นี่นะครับ
ครับพระบรมราชวัง
จตุมุขมงคล
นี่ไงเป็นประโยชน์ของไกด์นะครับที่ถ้าเกิดเรามีไกด์เราจะได้ข้อมูลแบบนี้ครับถ้าเกิดเรามาเองแล้วก็อาจจะงมเข็มได้มหาสมุทร
พระบรมราชวังจตุมุขมงคลนี่นะครับ
ครับ ชาวสมุทร โอเคครับนี่เข้ามาชั้นในครับ
พระบรม
อันนี้
นี่สร้างมา600 ปีแล้ว
2,000อันนี้สอง
นี่สร้างใหม่ 200 ปี
อันนี้เป็น 2030นะครับ
นี่2030สร้าง
2030นะครับแต่วังทั้งหมดนี้นะครับ
สร้างเมื่อปีพ.ศ.
ใหม่
2530
สั่งมาจาก สีไม่ใช่นะครับ สี สี่สาม
ไปกลุ่มนี้ก็ได้นะ ฝรั่งเศส
2043
2343 ครับประมาณ600กว่าปี
2000
อ๋อก็ประมาณ600กว่าปีนะคะ
เชิญดูนะครับนี่เป็นต้น คนนี้นะครับคนแม่เรียกว่าต้นพระพุทธเจ้านะครับ
ต้นพระพุทธเจ้า
ต้น
ที่เมืองไทยเรียกอะไรพี่
อ๋อ บัวสวรรค์
แต่คนแม่ก็เรียกว่าต้นพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้นสาระนะครับ
สาระ ต้นสาระ
ต้นสาระ
ไทยมีเมืองไทยต้น
ต้นสาระ
แล้วอีกชื่อ
ไม่ก็
พระพุทธเจ้า
หนึ่งเป็นบัวสวรรค์ใช่ไหม
มีนะครับ
บัวสวรรค์
นี่เป็นดอกนะครับดอกนี้นะครับ
อ๋อ
ผู้หญิงเขมรนะครับเอาดอกทำยาสำหรับ
เห็นไหม บูชู
ผู้หญิงมีขันนะครับ
บูชู
พยาผู้หญิงมีขัน
อ๋อ
ผู้หญิงนะครับผู้หญิงมีขันนะครับ
ผู้หญิงมีครรภ์
ก็มีตอง
อ๋อผู้หญิง
มีตั้งท้อง
ท้อง ครับ กินอันนี้
ต้นสาระ
ครับกินดอกนะครับ
แล้วก็บัว
กินดอกมันบำรุง
กินดอกนะครับ
สวรรค์ อันนี้นะคะบัวสวรรค์ก็มีประโยชน์สำหรับคนตั้งครรภ์นะคะ
เมื่อ กับ น้ำนะครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ
ฮะ
มีการลาย
คนตั้งครรภ์ประโยชน์
มีการ
ก็นี่ไงเขากำลั
ช้า
ครับ
งเล่าให้ฟัง
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับรู้ไหมต้นนี้
อันนี้ประมาณ
60 ปีนะ
60
60 ปี
โอเค 60 ปีสูงไป
ปีนะครับ60 ปี
นะคะ
นู่นครับ
สมัยหมดสมัยก่อนสมัยเขมรแดงนะครับก่อนสมัย
อ๋อก่อนสมัยเขมรแดง
สมัยก่อนสมัยเขมรแดงนะคะ
ในพื้นที่นี้เมื่อก่อนสมัย
ต้นสาระค่ะ
ดูก่อน
นะคะ
到早上，你可以拍照哦。我说这边西了，传了传了，
好，各位。
不知道了。
ก็จะมีแผนที่ให้ด้วยนะครับว่าจุดที่1ที่2ที่3คืออะไรนะแบบนี้
เป็นจีนคนจีน
คนจีนเสียงดังคนจีนชอบเสียงดัง ก็สุนิโจจะขออนุญาตถ่ายภาพไปด้วยนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับ
ฉันดูทางบนนี้ครับ
ค่ะ
ฉันดูข้างหลังนี่เป็นตำหนักของพระมหากษัตริย์นะครับ แต่
อ๋อ
ทุกวันนี้นะครับพระองค์นะครับคงประทับข้างในตำหนักนู่นนะครับ
มันสวยมากเธ อถ่ายภาพดูด้วยนี่
เห็น
น้ำหนักอยู่ข้างในครับ
มันจะ ได้อะไรที่
ข้างหลังนะครับ
อ๋อ
ข้างหลังนี่เป็นตำหนักของพระมหากษัตริ
วันนี้ฟ้าสวยมากครับดูคุณผู้ชมว่าเวลาถ่ายรูปนะดูครับโอ้โหฟ้าสีสวยมาก
ย์สวยมากเลยครับ ข้างหลังนี่เป็นตำหนักของ
กว้างมากไหมครับข้างใน
ข้างหลังนี่เป็นมีตำหนักของพระมหากษัตริย์ทรงประทับทุกวันนี้นะครับมีชื่อว่าตำหนักแคมเมริน
พระตำหนักเขมรินทร์
อ๋อพระตำหนักเขมรินทร์
พระตำหนักใหญ่
แคมเมรินแคมเมรินนี่เป็น
อืม
พระราชวัง
เขมรนะครับเป็นเขมร
พระราชวังเขมรินทร์
อืม
ครับพระราชวังแคมเมรินนะครับ
เขมรินทร์นี่เป็นเขมร
นี่พระเจ้าอยู่หัวทรงประทับทุกวันนะครับ
ทุกวันนี้มีอยู่เหรอ
พระเจ้าอยู่นะครับมีธงนะครับ
พระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่นี่
อ๋อถ้ามีธง
เห็นไหมบ้างนะครับ
แสดงว่าวันนี้
มีธงนะครับ
อ๋อมีธงอยู่
พระเจ้าอยู่หัว
ธงนะครับธงคืนนี้
คือ พระที่กัมพูชามีปกครองด้วยระบบกษัตริย์เหมือนบ้านเรานะครับ
แสดงให้พระเจ้าอยู่หัวทรงประทับนะครับแต่ไม่เห็นธงก็ไม่อยู่เลยนะครับ
อ๋อ
แต่
ก็
ปัจจุบันนี้อยู่นะครับตอนนี้อยู่นะครับ
ถ้าตรงนี้นะคะคือพระเจ้าแผ่นดินก็ยังอยู่ที่นี่นะคะถ้าเกิดมีธงอยู่พระเจ้าแผ่นดินก็แสดงว่าพระเจ้า แผ่นดินก็ยังประทับอยู่ในวังนะคะแต่เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกไปภายนอกเขาก็จะเอาธงลงนะก็แสดงว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ไม่ดีเลยนะคะ <laughs> ก็อย่างนี้ก็คือรู้หมด นะคะ
สีหามุนี
สีหามุนีอ๋อ
พระเจ้าสีหามุนี หรือว่าสีหนุใช่ไหม
พระเจ้า
คนไทยเรียกสีหนุ
สนุ
สีหนุสีหนุ
นี่เป็น
นี่เป็นลูกชายแล้วองค์ใหม่
เป็นพระบิดา
อ๋อสีหนุเป็นพระบิดา
อื
แต่ชิงสวรรคตประมาณ
ม
อ๋อสวรรคตแล้ว
300 กว่าปีนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วนะ 3 ปี
อ๋อ
3 ปี3 ปี
มาแล้วนะครับ
3 ปีมาแล้วอ๋อ
3 ปีมาแล้วอ๋อพระศรีอนุสวรรคตตอนนี้
พระ
ทุกวัน
ลูกชาย
ศรีหนุได้เสียชีวิตไปแล้ว
นี้นะครับ พระอาทิตย์ของพระองค์นะครับเก็บข้างนู้นนะครับ
3ปีมาแล้วค่ะ
อ๋ออธินะกระดูกอธิเก็บที่นี่
อืม กระดูกของท่านพระศรีอนุก็เก็บไว้ที่นี่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะจันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ
ยืน นั่งนู้น